ช่วงที่สองของแก๊กแก๊ก Weekend เป็นช่วงยิ้มนอกสถานที่ครับและวันนี้ผมมาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์บ้านครูมนตรีตราโมทอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีที่นี่นอกจากจะเป็นแหล่งเรียนรู้ทางด้านดนตรีไทยแล้วนะครับทุกปีจะมีพิธีไหว้ครูและครอบประสิทธิ์ประสาทวิชาดนตรีไทยให้แก่บรรดาลูกศิษย์เพื่อเสริมสร้างกำลังใจและสร้างความเป็นสิริมงคลให้แก่คนในแวดวงการดนตรีครับ เป็นพิธีไหว้ครูดนตรีไทยตามแบบแผนของราชสำนักที่สืบทอดมาตั้งแต่รัชกาลที่หกก็ทุกปีที่พิพิธภัณฑ์บ้านครูมนตรีตราโมทศิลปินแห่งชาติจะคลาคล่ำไปด้วยลูกศิษย์มาร่วมพิธีแสดงถึงความกตัญญูระลึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์ปีละครั้งรวมถึงเข้าร่วมพิธีครอบครูประสิทธิ์ประสาทวิชาดนตรีและนาฏศิลป์ที่สังเกตเห็นเด็กรุ่นใหม่หลายคนให้ความสนใจดนตรีไทยและเห็นความสำคัญของพิธีกรรมเก่าแก่ที่ศิษย์มีครูพึงจะปฏิบัติสืบทอดต่อกันไป
คุณพ่อได้เขียนไว้ว่าถ้าเผื่อพิธีไหว้ครูเนี่ย ทางด้านดนตรีไทยเนี่ย จริงๆแล้วเราที่เราเห็นเนี่ยอาจจะเห็นศีรษะครูเนี่ย หลายศีรษะด้วยกันนะครับเพราะว่าเราต้องเชิญเทพแต่ละองค์เนี่ยตามตามที่ปรากฏ อยู่ในองค์การนะครับ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยคุณพ่อได้เขียนเอาไว้นะครับละเอียดละออว่าพิธีไหว้ครูเนี่ยทางด้านดนตรีไทยเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยต้องตั้งเครื่องดนตรี เครื่องดนตรีที่เราเล่นนะครับ นี่คือครูบาอาจารย์ของเราเราจะต้องกราบ เครื่องดนตรีถือว่ามีบุญคุณกับเรานะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด
ถือว่าโชคดีเลยที่ได้มาในวันนี้ค่ะ แล้วก็ยังได้รับประสบการณ์ ได้รับความรู้เกี่ยวกับขนบธรรมเนียมประเพณีไทยทางด้านดนตรีไทยอะค่ะ ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากให้มาร่วมงานทุกปีค่ะ
นอกจากจะได้มาไหว้ครูกันแล้วที่นี่ยังมีเรือนพระเรือนครูแสดงถึงวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่เรียบง่ายมีข้าวของเครื่องใช้ของครูมนตรีตราโมทสมัยที่ยังมีชีวิตอยู่ให้นักท่องเที่ยวได้ศึกษาชีวประวัติและผลงานของครูมนตรีคีตกวีห้าแผ่นดินที่แต่งทำนองเพลงไทยเดิมไว้กว่าสองร้อยเพลงหนึ่งในนั้นก็คือเพลงโสมส่องแสงทำนองของเพลงวันเกิดทางไทยที่กระทรวงวัฒนธรรมกำลังรณรงค์ให้คนไทยใช้ร้องอวยพรวันเกิดแทนเพลง Happy Birthday มีให้ร้องครบทั้งสี่ภาคสี่ภาษาเลยนะฮะเนี่ย
วันนี้เป็นวันเกิดมีสุขเถิดทั้งใจกายคิดได้ได้สมหมายอายุมัน ขวัญยืนนานวันนี้เป็นวันเกิดมีสุขเถิดทั้งใจกายคิดได้ได้สมหมายอายุมั่นขวัญยืนนาน
แก๊กแก๊ก Weekend ยิ้มนอกสถานที่ พาคุณผู้ชมเที่ยวกันต่อที่วัดใหญ่สว่างอารมณ์อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ที่นี่เป็นจุดให้บริการนั่งเรือฟรี พานักท่องเที่ยวล่องเรือไหว้พระเก้าวัดรอบเกาะเกร็ด โดยเฉพาะเมื่อล่องเรือมาถึงวัดบางจาก ที่นอกจากจะได้กราบสักการะพระพุทธมงคลชัย พระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่อยู่ริมน้ำแล้วยังได้มาเดินลอดใต้พระอุโบสถเก่าแก่ที่ขุดพบหลวงพ่อหนุนดวงค้ำดวงอันศักดิ์สิทธิ์ทำให้พุทธศาสนิกชนหลายคนถูกหวยรวยเบอร์กันนักต่อนักแล้ว งานเนี้ยพิธีกรของเราจึงไม่พลาด ขอลอดหาเลขเอ้ย หาบุญเอากุศลกับเขาบ้าง
โอ้โหคุณผู้ชมครับกว่าจะเดินลอดใต้พระอุโบสถครบสี่รอบนี่เล่นเอาเหงื่อตกเหมือนกันครับแต่โชคดีครับวัดนี้เขามีพัดลมให้ครับทำให้รู้สึกว่าสงบจิตสงบใจไม่พอเย็นกายสบายตัวอีกด้วยครับ
ก็แหม คนอื่นเขาลอดกันสามรอบ แต่พิธีกรคนนี้ซัดไปสี่ ไม่รู้ว่ามันลอดเอาบุญ หรือมันลอดหาอะไรกันแน่เนี่ย ลอดโบสถ์เสริมดวงกันเสร็จแล้ว ก็ได้เวลาขึ้นเกาะเกร็ด ไปนมัสการพระเจดีย์มุเตา หรือเจดีย์เอียง สัญลักษณ์ของเกาะเกร็ดแห่งวัดปรมัยยิกาวาสพร้อมกราบนมัสการขอพรจากพระพุทธรูปปางมารวิชัย ในพระอุโบสถที่ตกแต่งด้วยศิลปะยุโรปในสมัยรัชกาลที่ห้า ไหว้พระเสร็จแล้วก็ได้เวลาไปเดินช็อปในย่านชุมชนชาวมอญที่ตอนนี้พ่อค้าบางคนพร้อมแล้วกับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
อร่อย ถ้าไม่อร่อยไม่เอาตังค์ฟรี ฟรี โกอ่อนกินแล้วไม่อ่อนใจกินแล้วจะอ่อนรักแต่ไม่อ่อนแรง
อ่าฮะเป็นไงสำเนียงอาจไม่ให้แต่ใจสู้คุยฝรั่งเป็นฟืนเป็นไฟแบบเนี้ยเห็นทีต้องอุดหนุนลุงหน่อยซะแล้ว
มีอะไรขายบ้างที่นี่ฮะ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีฮะ
อันนี้ร้านลุงปุ่นแฟนฉันขนมโบราณย้อนยุคเป็นของฝากเกาะเกร็ดอันนี้ของเก่าประมาณ สี่สิบปียังขายอยู่นะครับ อันนี้ยังทำอยู่ที่สมุทรสาครเป็นบริษัทชัตตี้ ของผมจะมีหมากฝรั่งมะนาวดองไข่นกกระทาสมอบ๊วยจิงจากิมจ้อมะนาวดองฟุตบอลบ๊วยสี่รสเกบริงูตุ๊กตาบาร์บี้ท็อฟฟี่บาลานหนมไม้หนมโกตุ๊บ ตับ
โอ้โหคุณลุงครับพูดเร็วขนาดนี้คุณลุงหายใจทางไหนครับเนี่ย
อ๋อตอนนี้หายใจทางปากครับผมอ่าสำหรับคนที่จะหายใจทางหัวใจก็ได้นะครับผมอ่า เพราะว่าเราทำมาเราขายประมาณสิบสี่ปีเจ้าแรกในเกาะเกร็ดอย่างคนงานคนเดินมาปุ๊บเนี่ยเอ้าน้องมามากับแฟนนี่ไม่ซื้อของลุงนี่ระวังจะหลงนะหลงทางเมื่อไรจะไปหลงรักใครนะจ๊ะอ่าต้องมีลูกกันละเล่นใช่ไหมครับผมครับผมเขาต้องเนื้อบอกว่าเอ๊ะทำไมลุงนี้มีลูกเล่นน่าดูนะอ่า
เป็นวิธีการขาย
อ่าคือการขายของเราครับผมครับผมดึงดูดลูกค้าพอเจอปุ๊บเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวต้องกลับมาซื้อแล้วเพราะว่าลุงนี่พูดจาดีมากเลยบางคนบอกอ้าวเดี๋ยวไม่ซื้อกลับไปแม่เขาจะว่านะเดี๋ยวหลังแม่เขาไม่พามานะปุ๊บเขาจะกลับมาซื้อเราเลย
สินค้าที่เป็นเอกลักษณ์ของเกาะเกร็ดก็คือเครื่องปั้นดินเผา มีชื่อเสียงเรื่องคุณภาพลวดลายสวยงาม ก็ดูดิ มีทั้งกระถางใส่กำยาน กระปุกลายฉลุขนาดต่างๆ เป็นงานฝีมือที่นับวันเหลืออยู่ไม่กี่เจ้า ที่ยังอนุรักษ์วิธีปั้นแบบดั้งเดิมเอาไว้ งานเนี้ยพิธีกรของเราจึงไม่พลาด ขอเรียนวิชาปั้นหม้อกับนักปั้นที่มีประสบการณ์มากว่า สี่สิบ ปี
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ผมฝึกวิชากับป้าต้อยหรือคุณป้าชูจิตมาแล้วครับตอนนี้ผมจะลองทำกระปุกใส่กำยานให้ดูหนึ่งชิ้นครับว่าจะทำสำเร็จหรือเปล่าครับ โอ้โห โอ้โหคุณผู้ชมครับ ผลงานการปั้น ดินเผาของผมครั้งแรกครับ
ทำดีที่สุดแล้วไม่เห็นมีใครเข้าใจ
ไม่เป็นท่าครับดูทรงแล้วปั้นน้ำเป็นตัวง่ายกว่าครับไม่เหมาะกับอาชีพนี่เลยฮะโอ้
ก็แหม คุณป้าเขาบอกว่าแค่จับดินให้ขึ้นเป็นทรงอย่างเดียว ก็ต้องใช้เวลาฝึกอย่างน้อยหนึ่งเดือนกันเลยทีเดียว เป็นงานฝีมือที่ต้องใช้ความอดทนจริงๆเลยนะฮะเนี่ย และเทคนิคสำคัญของการปั้นให้สวยงามนี่ต้องใช้ผ้าจับดินให้เป็นทรง เป็นเทคนิคให้ได้เครื่องปั้นดินเผา ผิวเนียนเรียบสวยงาม
ถ้าคนปั้นเป็นแล้วพอพอเอาทิ้งดินมาอย่างนี้พอทิ้งดินมาอย่างนี้เราก็จับ ขึ้นเป็นรูปได้เลยเราจะเอาทรงไหนมันอยู่ในใจเราแล้วอยู่ที่มือเราเราก็จับเป็นรูปทรงได้เทคนิคคือว่า เราจะปั้นเนี่ยแล้วแต่ว่า ทรงแบบไหนเราจะมีผ่อนหนักผ่อนเบาดินเนี่ยมันจะให้เนื้อดินมันจะให้บางเท่ากันถ้ามันหนาหนาบางๆมันจะแตก
นอกจากจะสอนปั้นแล้วที่นี่ยังสอนแกะสลักให้กับนักท่องเที่ยวอีกด้วยใครที่มาไหว้พระที่วัดไผ่ล้อมเสร็จแล้วก็อย่าลืมแวะไปฝึกปั้นเลือกซื้อสินค้ากันได้ที่ร้านกุ๊กกิ๊กเครื่องปั้นดินเผานะครับ ทีมงานแก๊กแก๊กยังเดินหน้าเอาบุญมาฝากคุณผู้ชมกันต่อให้ครบทั้งเก้าวัดทั้งวัดบนเกาะเกร็ดรวมถึงวัดสำคัญบริเวณโดยรอบ จนกระทั่งล่องเรือมาถึงวัดที่เก้านั่นก็คือวัดแสงสิริธรรมมีพระอุโบสถเก่าแก่ประดิษฐานหลวงพ่อโตกับหลวงพ่อดำอันศักดิ์สิทธิ์ให้นักท่องเที่ยวได้กราบนมัสการขอพรจนอิ่มเอมใจจากการล่องเรือไหว้พระเก้าวัดในครั้งนี้
กว่าจะไหว้พระครบเก้าวัดได้ก็ใช้เวลากว่าห้าชั่วโมงนะครับเรียกได้ว่าทริปครั้งนี้อิ่มบุญอิ่มใจกันเต็มที่ครับแต่จะอิ่มบุญอิ่มกุศลอย่างเดียวนั้นไม่ได้ครับต้องอิ่มท้องกันด้วยเพราะว่าไม่ไกลจากที่นี่ครับมีร้านอาหารไทยสไตล์ลูกทุ่งร้านหนึ่งที่ขึ้นชื่อเมนูปลาและก็อาหารป่าครับ
แค่เห็นชื่อป้ายก็รู้แล้วล่ะว่าร้านเนี้ยเขากันเองขนาดไหนยิ่งเห็นสไตล์การตกแต่งร้านแบบลูกทุ่งริมคลองบางบัวแบบเนี้ยจึงไม่แปลกที่ในช่วงเย็นย่ำจะมีลูกค้าแวะมาลิ้มลองเมนูปลาสดๆจากฝีมือพ่อครัวหัวป่าที่เน้นรสชาติจัดจ้านถูกปากคนไทยจนกลายเป็นร้านดังประจำจังหวัดนนทบุรีที่เปิดบริการมาแล้ว ยี่สิบ ปี
รสจัด เจ็บอร่อย ไอ้โม่อะ จริง เผ็ดเจ็บอร่อยแล้วแล้วก็ เน้นปลาสด
นอกจากจะได้กินแล้วมาร้านเนี้ยก็ยังได้ไหว้พระอีกด้วยก็ดูดิเจ้าของร้านห้อยพระปิดตามาโชว์ซะขนาดเนี้ยมีหน้าล่ะถึงขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
โอ้โหคุณลุงพิษครับห้อยพระขนาดนี้เนี่ยกลัวผีหรือว่ายังไงฮะหรือ
ไม่ไม่โกผีเป็นพระที่มีเมตตามหานิยมเป็นพระปิดตาที่มีไม่มีใครเขามีในเมืองนนท์เนี่ยมีผมคนเดียวมี เนี่ยในพวงนี้ประมาณเจ็ดร้อยองค์
และเมนูแนะนำของร้านครัวคันไถในวันนี้ก็คือ
แกงส้มแปะซะปลาช่อนปลาช่อนทอดตัวขนาดใหญ่กว่าหนึ่งกิโลกรัมเสิร์ฟด้วยน้ำซุปที่ทำจากพริกแกงสูตรพิเศษรสชาติอมเปรี้ยวอมหวานเค็มนิดๆชูชีปลาหมอนาปลาหมอนาตัวโตผัดกับน้ำพริกชูชีโดยเฉพาะรสชาติเค็มๆหวานๆใครมาก็ต้องสั่งเมนูนี้ และยำกบย่างแกะกระดูกโบราณกบย่างแห้งๆคลุกเคล้าด้วยพริกเผาหอมเผากระเทียมเผาปรุงรสด้วยน้ำพริกยำกบและกะทิเล็กน้อยทำให้เมนูนี้หอมมันอร่อยเหมาะสำหรับคนกินกบคบได้จริงๆ
โอ้โห เมนูปลาอาหารป่าน่ากินแบบนี้ผมขออนุญาตกินส่งท้ายรายการของเราในวันนี้นะครับส่วนสัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปยิ้มนอกสถานที่กันที่ไหนนั้นต้องคอยติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้หิวเหลือเกินครับกินก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ